สวัสดีครับ วันสายๆแบบนี้กับการตื่นสายแบบนี้นะครับ ฝนตกทั้งคืนเลย วันนี้จะมาอบเนื้อ ไม่ใช่เนื้อสิ เนื้อหมู ครับ อันนี้หมักมาจากที่บ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวจะอบกันเลยเนาะ มา เดี๋ยวเราจะมาอบกันเลย ตอนแรกว่าจะตากเป็นแดดเดียวนะครับ ก็มันไม่ค่อยมีแดดเนาะ หมักอย่างนี้แห้งๆ หมักอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ มันจะไม่แข็งมากเนาะ มันจะนุ่มๆหน่อย ถ้าตากแดดมันก็กัดกระด้างกระด้างตรงเปลือกมัน ก็จะใช้เยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าอยู่ สามคนเนาะ แต่ว่าเรากินนิดเดียวแต่น้องมันจะกินเยอะหน่อย น้องเป็นนักเรียนนะครับ นักเรียนม.ปลายกับม.ต้น แต่ตัวใหญ่มาก ตัวสูงประมาณ น้องผู้ชายจะร้อยแปดสิบและ น้องผู้หญิงก็ประมาณร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด มีแต่ยักษ์ ดังนั้นเราก็จะต้อง อันนี้เยอะหน่อย อันนี้แม่หมักให้นะครับ ไม่ได้หมักเอง ไม่รู้แกใส่อะไรให้บ้างว่าจะอร่อยไหมเนี่ย ไม่ได้ชิมด้วย ใส่ไปให้มันมีช่องว่างนิดหน่อยก็พอนะครับ อ่ะ แค่นี้น่าจะโอเค โอเค อบเลย ประมาณสัก อืม เท่าไหร่ดี น่าจะสักสิบนาทีนิดๆ สิบห้านาที โอเค เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกนะครับ ระหว่างนี้เราก็จะมาทำน้ำจิ้ม โดยการ เราจะใส่ใบ มะกรูดด้วย ใส่นิดหน่อยพอ อุ้ย น้ำมันคมอ่ะ เอาสักสามสี่ใบพอ ถือกล้องด้วยไม่ถนัด อึ๊บ อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง รสเปรี้ยวนะครับ คือปลูกมะนาวอ่ะไม่เคยรอด แต่ว่าปลูกส้มจี๊ดน่ะผลออกเยอะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเอาส้มจี๊ดไปใส่แทนมะนาว ก็สักสองลูกเล็กๆ พอ นะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มกันเลย ระหว่างรอเราก็จะทำน้ำจิ้มรอเลยนะครับ ก็จะซอยใบมะกรูด ซอยให้ฝอยๆนะ เสียงหม้อมันจะรบกวนเราหน่อยนะครับ ซอยฝอยๆเสร็จแล้ว นะแค่นี้พอเดี๋ยวมันจะเยอะไปมันจะเหม็นเนาะ ลงไปในถ้วย แล้วก็พริก ป่นใส่พริกป่นลงไป สามช้อนไปเลย สูตรนี้ขาดไม่ได้ผงชูรส ใครจะบอกว่า ทำอาหารไม่เก่งแล้วใส่ก็แล้วแต่ ไม่ใส่ก็ไม่อร่อย อืม แค่นี้ เพราะว่าเราไม่ได้กินเยอะกินคนเดียวหมดถ้วยนะครับ เราแค่จิ้มจิ้มเนาะ ถ้าไม่ใส่มันไม่อร่อยเลยนะ อ่ะลืมเก็บเขียงไปซะละ ต่อมา มะนาวหรือส้มเรานี่แหละส้มจี๊ด อู้ระเบิด ระเบิดเลยทุกคนดูข้างในมันเป็นงี้ นะ มันจะฉ่ำน้ำมากเลย แต่มันจะไม่ค่อยเปรี้ยวนะครับมันจะหอมๆเหมือนส้มอ่ะ ปลูกมะนาวไม่เคยรอดเลยอ่ะ เดี๋ยวจะลองปลูกใส่กระถางเหมือน เหมือนส้มจี๊ดดูเผื่อมันจะรอดบ้าง ใส่สองลูกนะครับมันจะน่าจะเปรี้ยวพอดี มันไม่ได้เปรี้ยวมากเหมือนมะนาวนะครับสองใส่เคยใส่สี่ลูกก็ยังแบบไม่ค่อยเนี่ย มันจะเปรี้ยวๆหวานๆน่ะ คือถ้าเรากินน่ะมันจะเปรี้ยวแต่ถ้าเรามาทำ แบบเนี้ยมันจะเปรี้ยวๆหวานๆเนาะ สุดท้ายใส่น้ำปลา จะไม่ใส่เยอะนะครับแต่พอมัน ท่วมนิดหน่อย แล้วก็ แล้วก็คนให้เข้ากันแค่นั้นเอง นี่แห้งๆแบบนี้ที่บ้านจะกินแห้งๆแบบนี้นะครับ นะ โอเคเดี๋ยวเรามาแอบดูหมูกัน ว่าเป็นยังไงละ เดี๋ยวเรามาแอบดูหมูกัน ยังไม่ใกล้เคียง เดี๋ยวเอา ส้อมคนๆนิดหน่อย ข้อเสียก็คือถ้าเราไม่เอาไปตากแดดเนี่ย มันจะมีคราบออกมาแบบเนี้ย แล้วมันต้องพลิกเนาะ แต่ถ้าเป็นหมูแดดเดียวเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเลย แค่อบทิ้งไว้ นี่อาจจะต้องใช้เวลานานหน่อย โอเค อบต่อ อื้อหือ <coughs> โอเค สุกแล้วพอดีเลย อืม เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน อาบน้ำก่อนจะมากินข้าว พอดี อร่อย ไม่เค็ม <coughs> อืม โอเค <coughs> รีบกินก่อน สายละ โอ้ยแค่น โอเค อิ่ม กินแค่นี้พอ ไปละ บ๊ายบาย